เปิดโลกอาหารวีแกนภายใน 50 วินาที เริ่ม
ก่อนอื่นต้องลบภาพอาหารมังสวิรัติแบบเดิมๆออกไป
เพราะนี่คือที่สุดของบุฟเฟ่ต์มังสวิรัติและวีแกน
เขามีให้เลือกมากกว่า 100 รายการ ของข้าวของหวานจัดเต็ม
เมนูไทย จีน ญี่ปุ่น อินเดีย ยุโรป อิตาเลียนมีหมด
ยอมใจเขาจริงๆ ไม่ว่าจะกินมังหรือว่ากินเนื้อสัตว์ก็อยากให้มาลองค่ะ แล้วเราจะได้เห็นอาหารที่หลากหลายกว่าที่เราคิดไว้มากๆ เขาไม่เพียงมีเมนูเยอะนะ แต่มี station อาหารที่ปรุงสดด้วยเบอริโต้ ส้มตำ สมูทตี้ แพนเค้ก ถูกใจมากค่ะ
และเมนูที่หวานกับน้องปลาชอบมาก คือไก่ทอดเห็ดหูลิงค่ะทำถึงกรอบนอก นุ่มในอร่อยมากๆ แล้วก็ริซอตโต้วีแกน scallop อันนี้เราสั่งได้เลยอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะ ส่วนชีสวีแกนก็หอมมันนัวอร่อยค่ะ
ของคาวจบ มาต่อที่ของหวานกันค่ะ ของหวานก็มีให้เลือกเยอะมาก ทั้งบราวนี่ถั่วเลนทิล ชีสเค้กมะม่วงหิมพานต์ลูกชุบ ข้าวเหนียวมะม่วง ฟองดูผลไม้
ใครอยากมาเปิดประสบการณ์กินอาหารวีแกนแบบตัวเลือกเยอะอร่อย มาลองกันได้ที่
โรงแรม Four Points by Sheraton Bangkok สุขุมวิท 15 มีให้บริการทุกวันเสาร์ที่ 2 และ 4 ของเดือน
และพิเศษสำหรับเดือนตุลาคม เขามีโปรด้วยค่ะ
ใครที่ดูถึงตรงนี้ รีบ save และ cap ไว้เลยค่ะ เอาไปโชว์ที่หน้าร้านบอกว่ามาจาก Vegan Calendar รับไปเลย Welcome Drink ฟรี คุ้มในคุ้ม